ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟัง สองเรื่องในเรื่องของ เมื่อพอใจ ย่อมมีตัณหา และตัณหาคือเชื้อแห่งการเกิด ในหนังสือพุทธวจนะ บทธรรมฉบับอินทรีย์สังวรหน้า สามสิบเก้าและสามสิบเจ็ด จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐ เฉพาะในส่วนพุทธวจนะ เล่มที่สิบหก หน้าที่หนึ่งร้อยสอง ข้อที่หนึ่งร้อยเก้าสิบหก และเล่มที่สิบแปด หน้าที่สี่ร้อยแปดสิบห้า ข้อที่แปดร้อย ภิกขุทั้งหลาย เปรียบเหมือนไฟกองใหญ่ พึงลุกโพลง ด้วยไม้สิบเล่มเกวียนบ้าง ยี่สิบเล่มเกวียนบ้าง สามสิบเล่มเกวียนบ้าง สี่สิบเล่มเกวียนบ้าง บุรุษพึงเติมหญ้าแห้ง มูลโคแห้งบ้าง ไม้แห้งบ้าง ลงไปในกองไฟนั้น ตลอดเวลาที่ควรเติมอยู่เป็นระยะ ภิกขุทั้งหลาย ด้วยอาการอย่างนี้แล ไฟกองใหญ่ ซึ่งมีเครื่องหล่อเลี้ยงอย่างนั้น มีเชื้อเพลิงอย่างนั้น ก็จะพึงลุกโพลงตลอดกาลยาวนาน ข้อนี้ฉันใด ภิกขุทั้งหลาย เมื่อภิกขุ เป็นผู้มีปกติ เห็นโดยความเป็นอัสสาทะ ในอุปาทานิยธรรม ตัณหาย่อมเจริญอย่างทั่วถึง วัจจะ เราย่อมบัญญัติความบังเกิดขึ้น สำหรับสัตว์ ผู้ที่ยังมีอุปทานอยู่ ไม่ใช่สำหรับสัตว์ผู้ที่ไม่มีอุปทาน วัจจะ เปรียบเหมือนไฟ ที่มีเชื้อย่อมโพลงขึ้นได้ ที่ไม่มีเชื้อ ก็โพลงขึ้นไม่ได้ อุปมานี้ฉันใด อุปไมยก็ฉันนั้น วัจจะ เราย่อมบัญญัติความบังเกิดขึ้น สำหรับสัตว์ผู้ยังมีอุปทานอยู่ ไม่ใช่สำหรับสัตว์ผู้ที่ไม่มีอุปทาน พระโคดมผู้เจริญ ถ้าสมัยใดเปลวไฟ ถูกลมพัดหลุดปลิวไปไกล สมัยนั้น พระโคดมย่อมบัญญัติซึ่งอะไร ว่าเป็นเชื้อแก่เปลวไฟนั้น ถ้าถือว่ามันยังมีเชื้ออยู่ วัชชะ สมัยใดเปลวไฟ ถูกลมพัดหลุดปลิวไปไกล เราย่อมบัญญัติเปลวไฟนั้นว่า มีลมนั่นแหละเป็นเชื้อ วัชชะ เพราะว่าสมัยนั้น ลมย่อมเป็นเชื้อของเปลวไฟนั้น พระโคดมผู้เจริญ ถ้าสมัยใด สัตว์ทอดทิ้งกายนี้ และยังไม่บังเกิดขึ้นด้วยกายอื่น สมัยนั้น พระโคดมย่อมบัญญัติซึ่งอะไร ว่าเป็นเชื้อแก่สัตว์นั้น ถ้าถือว่า มันยังมีเชื้ออยู่ วัชชะ สมัยใดสัตว์ทอดทิ้งกายนี้ และยังไม่บังเกิดขึ้นด้วยกายอื่น เรากล่าวว่าสัตว์นี้ มีตัณหานั่นแหละเป็นเชื้อ เพราะว่าสมัยนั้น ตัณหาย่อมเป็นเชื้อของสัตว์นั้น ดังนี้